สวัสดีค่ะ มา มื้อนี้ก็สิไปเบิ่งเนาะ เอ่อ เป็นคลิป คลิปของเอ่อ Yes sir เอา Yes sir ค่ะว่าแม่นเป็นของตลาดเซฟวัน เอ่อ คลิปแกล้งเพื่อนของตลาดเซฟวันเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย
จำได้ไหมอ่ะ เป็นรุ่นพี่ที่มา
แล้วไงลูก
ครับ
วันนี้ผมชาบูใช่ไหมจะมาได้ไหม
ไอ้เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเสียง
มันไปครับได้ไหมครูไหมลูกไปไปจำจำครูได้ไหมครูเคยสอนเราตอนตอนมสามอ่ะตอนนี้เราอยู่มสี่แล้วใช่ไหม
ฮัลโหลทุกคนได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
สวัสดีคนดูหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าอยู่ดีๆนะครับลูกค้าที่มาตลาดนะครับมีคนรู้จักเต็มไปหมดเลยลูกค้าจะรู้สึกยังไงนะฮะฮัลโหลสวัสดีครับมินนี่เพื่อนคนผมสั้นชื่ออะไรครับมิกกี้เรียนเรียนราชสีมาใช่ไหมมไหนครับมห้ามิกกี้มีทำแบบว่ากิจกรรมอะไรอย่างงี้ไหมฮะประกวดนางงามโอเคให้ให้เพื่อนอ่ะพามิกกี้ไปที่ร้านร้านน้ำลำไยเดิมแล้วขอซื้อเพิ่มเดี๋ยวจะมีคนมาขอถ่ายรูปมิกกี้เรื่อยๆ
สวัสดีค่ะพี่มิกกี้ถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
นี่สวยจังเลยตัวจริงสวยจังเลยน้อง
สวยมากเลยอะ
รู้จักหนูได้ไงเนี่ย
ประกวดไงพี่หนูไปดู
อ๋อ
ใช่
ใช่ใช่น้องที่เคยประกวดนางงามไหมครับเฮ้ย เอฟ เอฟ ซี ครับพี่มิกกี้
ดารา
น่ารักจังเลยอะครับ
ชมแบบชมเยอะๆหน่อยอวยเยอะๆหน่อย
งงเลย
ผมผมติดติดตามผลงานตลอดเลยนะครับน่ารักมากพี่ท่านก็ดีน่ารักมากเลยครับ
เข้าเลยครับเข้าเลยครับพี่กาดเข้าเลย
เวลาถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับได้ค่ะจะมีตามอยู่
แม่อย่าจับพี่
ขอจับมือหนึ่งครั้งได้ไหม
ขอจับมือหน่อยได้ไหม
เออ
มือนิ่มจัง
ชอบมากนะครับบอกเลย
ชอบมากนะครับตามอยู่นะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ไปพี่พี่หนานพี่หนานเข้าไปพี่หนานเข้าไปพี่หนาน
น้องครับจากการจับช่อง
ใช่น้องกี้ไหมครับ
เอ้า
ไม่พี่พี่เป็นทีมอีเวนต์เทวันน้องสวยมากพี่ติดตามน้องอยู่นะพี่เผื่อมีโอกาสพี่อยากชวนน้องมาประกวดที่เซฟวันได้ไหม
หุ่นแบบตับมากแบบโคกอะไร
พี่ทีม
แอบส่องแอบส่องแอบส่องไม่
พี่หนานบอกให้น้องเดินแบบเหมือนวันนั้นให้ให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
พี่ขอถ่ายคลิปหนูเดินแบบสั้นๆให้พี่ดูได้ไหม
เออสวยเด้อ
กรีดด้วยนะช่วยกันกรีดด้วยนะ
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวย
ดารา มาก ดารานะคะ
ชื่ออะไรครับเราชื่ออะไร
เอ่อโนบิครับ
เพื่อนชื่ออะไรครับเพื่อน
เพื่อนชื่อผาครับ
ผาบ้านอยู่แถวไหน
โคกวดครับ
เดี๋ยวพี่อ่ะจะให้โนบิอ่ะพาผาไปที่ร้านลำไยเห็นไหมแล้วก็จะมีคนแบบว่ารู้จักผาแล้วก็แบบมาขอผาถ่ายรูปอย่างเงี้ยเหมือนผาเป็นคนดังอะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบบิวอัพด้วยนะว่าเวลาคนถ่ายรูปมึงแม่งสุดว่ะมึงแม่งเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ
ไอ้ผา ทำไงวะ
ชื่อผานะชื่อผา
สวัสดีค่ะ พี่ผาใช่ไหม
อุ้ยหนูชอบพี่มากเลยหนูชอบพี่เตะบอลอ่ะ
หนูชอบพี่เตะบอลมากเลยไปดูทุกวันนะคะ
หนูขอถ่ายรูปกับพี่ได้ไหม
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ หนูจะเอาไปเฟซโพสเฟซหน้าร้านนะคะ อีกรูปนะคะ
เชดโด คนดังว่ะ
ขอทำท่าได้ไหมอ่ะ
น้องน้องผาใช่ไหม ใช่น้องผาไหมพี่ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
อีเหี้ยเขารู้จักใช่ไหมวะ
ขอกอดนิดนึงนะ
น้องผาเอาหน้าใกล้ๆพี่หน่อยค่ะ
อ่าย่อพี่เลย
เอฟ ซี นะ
เอฟ ซี นะ เอฟ ซี นะ
เขารู้จักมึงที่ไหนวะ เหี้ยคนดังว่ะ
กาดมาพี่กาดพี่กาดเข้ามาเลยพี่กาด
น้องครับ น้องน้องผาปะ
ใช่
พี่เตะบอลปะครับ
พี่ขอถ่ายรูปหน่อยสิ
พี่ขอถ่ายรูปหน่อยดิ
หมุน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 เลยพี่หมุนหมุนเยอะๆหมุนเยอะๆหมุนเยอะๆหมุนเอา ให้ผาให้ผาเป็นคนถ่ายดีกว่าให้ผาเป็นคนถ่าย พี่ว่าเราถ่าย น้องทำปากจูหน่อย ปากจูหน่อยปากจู แลบลิ้นหน่อยท่าประจำพี่
เริ่มนี้เลย ครับ เชี่ยวไม่สุดว่ะมึงสุดว่ะเพื่อน
นี่หนังโคตรเนียน
น้องครับ พี่ว่าพี่เคยเห็น
น้องชื่อผาหรือเปล่า
ใช่ผาไหม พี่แอบส่องติดตามคอมเมนต์น้องอยู่ตลอดเลยครับ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปหน่อย
ตอนนี้ให้ทุกคนไปลุมเลยนะไปลุมเลยไปขอได้
ใช่ไหม
ขอถ่ายอีกรอบได้ไหมอ่ะ
ถ่ายรูปขอถ่ายรูปรวมหน่อยได้ไหม
พี่ถ่ายให้ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
พี่ถือน้ำลำไยให้ด้วยได้ไหมคะ
รีวิวรีวิวร้านหน่อยรีวิวร้านหน่อย
หนึ่งสองสามน้องผานะ
เฮ้ยเว้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหนึ่งสองสามน้องผา
น้องผา
แม่งสุดว่ะเพื่อน
ฮัลโหลสวัสดีครับชื่ออะไรครับ แฟนชื่ออะไรครับเดีย เรียนอยู่ที่ไหนกันครับ เจแบบว่ามีทำประกวดกิจกรรมหรือว่าเคยได้รางวัลอะไรอย่างงี้ไหม
เป็นนายกวิไลค่ะ
เป็นนายกวิไลโอเคโอเคเดี๋ยวพี่อ่ะจะให้หน้ามาพี่อ่ะเดินเข้าไปแสดงความยินดีที่เจได้เป็นนายกอยากรู้ว่าเจจะมี reaction ยังไง
ได้ค่ะ น้ำลำไยไหมคะ
ชื่อเจนะเป็นนายก
พี่เจใช่ไหมคะ พี่เป็นนายกใช่ไหมคะ โอ้ยินดีด้วยนะคะ ค่ะ
ยินดีด้วย
จำจำไม่ได้เหรอ
ยินดีด้วยนะจับมือแล้วเขย่ามือเขา
ขอจับมือด้วยได้ไหม
คนต่อไปเข้าเลย
เอ้าใช่นายกเจไหมครับ อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีด้วยยินดีด้วย ยินดีด้วยนะครับขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
แจกอะไรไหมครับมีแจกเงินแจกอะไรไหมครับ
มีแจกเงินแจกอะไรไหมครับ
ได้แบบอันดับหนึ่งหรืออันดับสองครับ
ได้อันดับหนึ่งหรืออันดับสองครับ
คนต่อไปเลยคนต่อไป
โอ้นายกครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เออแย่งกันเลี้ยงแย่งกันเลี้ยงเดี๋ยวแก้วนี้ผมเลี้ยงนะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเลี้ยง
เกาเหลาไม่ได้เกาเหลาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยงครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเลี้ยง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจ่ายเองก็ได้ค่ะ
สั่งสั่งหรือยังเดี๋ยวผมจ่ายให้สั่งยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่ายให้ก็ได้เดี๋ยวผมสแกนเลย
เอาเอากี่แก้วคะเดี๋ยวเลี้ยงเลย
พี่หนานเข้าเลยครับพี่หนานเข้าเลย
เอ้าเอ๊ะไงลูกปีไหนแล้วลูกไหนได้ข่าวว่าอะไรเลือกตุ้งเลือกตั้งอะไรได้อะไร
ทุกคนตบมืออ่ะทุกคนตบมือให้นายกหน่อยเร็ว
นายกครับนายกนายกเจครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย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 
ใครเดินผ่านก็บอก
น้องน้อง
น้องน้องถ่ายรูปนายกเปล่า
เรารู้เรื่องเป็นนายกแล้ว แย่งกันแย่งกัน
เดี๋ยวผมจ่ายให้เดี๋ยวผมจ่ายให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอากี่แก้วสั่งเลยเดี๋ยวผมจ่าย
เดี๋ยวเลี้ยงเองเดี๋ยวเลี้ยงเองไม่ยาก
ไม่เดี๋ยวร้านจ่ายให้ไม่เป็นไร
มีหลานเป็นนายก
ดีใจด้วยเดี๋ยวเป็นนายกนะ
ขอโทษนะคะรบกวนช่วยทำแบบสอบถามของทางตลาดเซฟวันสักครู่ได้ไหม
ฮัลโหลสวัสดีครับแล้วคนที่มาด้วยเป็นใครครับแฟนชื่ออะไรครับแฟนชื่ออะไรเดี๋ยวพี่จะให้ฟิลอะพาป๊อปไปที่ร้านลำไยแล้วอยู่ดีๆก็มีคนแบบรู้จักป๊อปเต็มไปหมดเลยอยากรู้ว่าป๊อปจะรู้สึกยังไงแต่พี่ขอข้อมูลป๊อปเพิ่มเติมอีกนิดนึงป๊อปอยู่สุระมอไหนครับอ่าอยู่บ้านแถวไหนโอเคประมาณนี้ครับชื่อป๊อปครับเรียนสุระแล้วก็บ้านอยู่แถวย่าโมสีแดงเลยครับตรงนี้แหละหลังคาแดงเนี่ยยืนเลยปุ๊บ
น้ำลำไยไหมคะอ้าวพี่พี่ก๊อฟใช่ไหมสวัสดีค่ะ
น้องไว้
น้ำลำไยไหมคะ
จำพี่ได้ไหม
จำได้ไหมคะ
กลัวกลัวเราเราเดินก็ไปฝั่งผู้ชายนะแล้วก็ชะเง้อมอง
เอ้าป๊อปมาใครเป็นไงสบายดีไหมเดี๋ยวนี้ไปอยู่ไหนพี่ไม่เจอนานจำพี่ได้ไหมเนี่ย
พี่ไงพี่เกาเหลาไง
พี่พี่เกาเหลาไงเอ้าจำพี่ไม่ได้จริงอะพี่ยังจำป๊อปได้เลย
อ่ะเกาเหลาสั่งแม่ค้าไว้บอกว่าเดี๋ยวมาเอา
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเอานะครับ
คราวนี้คนต่อไปเข้ามาเลยนะชื่อป๊อปนะชื่อป๊อปป๊อปกินอะไรครับวันนี้
ขายดีค่ะ
ป๊อปมาไงลูก
ฟิวหลุด ฟิวหลุด ยังอยู่ย่าโมอยู่ไหมถามป๊อป
อยู่ยังอยู่ย่าโมแปดใช่ไหมแม่สบายดีไหม สบายดีเรียนถึงไหนแล้วนี่
ฮัลโหลชื่ออะไรครับ
ชื่ออาชีครับ
แล้วเพื่อนชื่ออะไรครับ
แบมบูครับ
จะให้อาชีพาแบมบูไปที่ร้านน้ำลำไยแล้วอยู่ดีๆก็มีคนรู้จักแบมบูเต็มไปหมดแล้วแบมบูเรียนที่ไหน
เรียนมาลีครับม สี่ครับวิทย์คณิตครับเคยเป็นนักบาสครับ
โอเคอ่ะประมาณนี้ก็เรามาก่อน
เอา แบมบูไหมลูก จำจำครูได้ไหมครูเคยสอนเราตอนตอนมสามอ่ะตอนนี้เราอยู่มสี่แล้วใช่ไหม จำครูได้ไหมเนี่ย เอ้าครูเคยสอนเธอตอนตอนตอนครูสอนอ่ะตอนที่ไหม เอ้าครูยังจำเธอได้เลยฮะ
เคยโดนครูตีจำได้ไหมเคยโดนครูตีตูดทีหนึ่งอ่ะ
เคยโดนครูตีตูดทีนึงอ่ะจำได้ไหม
แบมบูใช่ไหม
จำพี่ได้ไหม
จำได้ไหมอ่ะ เป็นรุ่นพี่ที่มัน ใช่ไหมจำได้ไหม
แบมบูไม่ถอดแบมบู
เอาไม่จำไม่ได้อ่ะพี่ตัดผมหรือเปล่าเลยจำไม่ได้
หนูเรียนวิทย์คณิตใช่ไหม
หนูเรียนวิทย์คณิตใช่ไหม เออพี่พี่ก็เรียนวิทย์คณิต
พี่กาเดินเข้าไปนี่อาเอง
อันนี้ผมแบมบูใช่ไหม จำอาได้ไหม จำเคยเคยไปเที่ยวที่บ้านอยู่
จำไม่ได้ไม่เป็นไรหนังเข้าเลย
แม่ว่าไงลูก มอไหนแล้วเนี่ย มสี่ครับเป็นญาติกับพ่อสมชายอ่ะ มารีอ่ะ ไปบ่อยไงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้มาย้ายมาเราทำงานที่เซวันไง
เอาไหมเดี๋ยวครูจ่ายให้
สั่งเลยเดี๋ยวลุงเลี้ยงเองเดี๋ยวลุงเลี้ยงเองผมแก้วหนึ่งแล้วก็ของเขาอีกสองแก้ว
โอเค
คนละแก้วนะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงอีกแก้วหนึ่งแต่ว่าเอาหนังสือมาคืนด้วยนะ
เอาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวครูจ่ายให้
เอาเป็นสองแก้ว
เพิ่มเพิ่มสอง
มึงใครเนี่ยไอ้โอ๊ตฮะไอ้โอ๊ต
เพิ่มเพิ่มสองแก้ว
รายการอะไรแกล้งอะไรเซฟันเซฟัน
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
โอเคเดี๋ยวพี่มี gift voucher ให้นะ ขออนุญาตเอาคลิปไปออกรายการนะคะ
เป็นไงครับตอนแรกงงไหมโอ้ยผมก็งงอ่ะดูเนี่ยผมก็งง
ขออนุญาตเอาออกอากาศเนาะ
น่ารักอ่ะขอถ่ายรูปได้ไหม
ก็เหล่าแม่งอันนี้อันนี้ส่วนตัวละส่วนตัวละนอกบทนอกบท
จบแล้วเนาะ